บอกคนละสี่พันเนาะเอาสิเนาะ
ตื่นอีกแล้ว เอาให้หาตะมานอนกูหูจักอยู่ในบ้านมา
โอ้ยรู้เรื่องอย่างหัวเลย
มันหาตะมานอนมากี่เนี่ยบัดนี้กูงางงางอยู่
กอบยังเข้าไปอย่างว่าว่าแม่เอายากินยาโรงพยาบาลหรือเปล่า
เนี่ยถามหาแต่แนวส่งของแม่บอกเอ้ยแล้วไปส่งอีหยังเสื้อผ้าก็มีเต็มอยู่
YouTube ฮะ ซื้อหยังก็
ไปสั่งเงียเสื้อผ้ากระดอกเบี้ย
อันอันอันแม่บ่มีเงินเขาบ่มีเลยรอเงินมื้อนี้บ่มีอีหลี
ไฟดับ ไฟดับแต่สามโมงพอหาโมงแรง
ไม่ไปดับอ่ะ
ลูก เดี๋ยวบอกก็ถามไอ้แต้มบ่รู้เสียเออ
เขาเฮ็ดตาอำเภอนี่ ไฟฟ้าแรง
โอ้เห็นอยู่
เอา
เห็นอยู่สี่แยกไฟแดง
เงินบ่มีข้อยบ่มีเงินอันหลาน
เสียงบางอย่างก็แดงอยู่สารงามบ่
เขาดับ
ขอ
ไฟดับเขาประกาศไง
แม่ แม่คนละมาเสียง
ไปได้ไปเรียนเรื่องขายสวนยาง
ไปซื้อของโอ้สิแลกเหรียญเขาบ่มี
เออแม่
ไปได้เจ้า
เลี้ยงเบียร์จักสามขวด
อันรอเงินธนาคารเข้ามื้อนี้สิเข้าตอนใด
เมื่อไรเปิดบอก
เธอ
บ่มี
เธอกิน
มันมา
อีหลีใน
ยาแม่
จากโมงพอสามโมงบ่
กระเป๋านะ
แม่กินยาโรงพยาบาลหรือเปล่า
บ่ให้ คันมีอั่นบ่ให้แลกยากให้เลยให้ซื้อเลย
โอเค พอสามโมงแรกบอกไปมา เออใครอยู่ไหนเสียสามโมง
แต่ว่าเงินพ่อใหญ่โอนมา
อีแม่สอบสิ่งแม่
เช้าแล้วตี
เข้ามื้อนี้
ยังไม่กินยาโรงพยาบาลมาหอดสอบถามเขา
สี่สิบสี่นาทีตื่นตีสี่ เอาไปนอนต่อสีโทรใส่
โอ้ยจากแหนไม่เด่นหนุ่ยมวนมวนกันสิศูนย์ศูนย์คักศูนย์อยากหัวนะ
อืม
เอาคนดังลงก่อน
ปั๊บ ปั๊บศูนย์อยากหัวน่ะนี่บอกว่าเว้าดินะ
โอ้แต่นายแต่นายเนาะ
แต่ละมือนี่คักเนาะ แต่ละมือนี่คัก
แต่ละมือไม่ได้ปวดกันเรื่อง
ยอมรับ
มีแต่ปวดหัวแต่แต่ละคน
จากมันมวนบอกว่าเพียงเลี้ยงเหล่าหั่นนะโว้ยว่า
เอาเขาลงเฟซเราได้เราเห็นได้เนี่ยเขาลง YouTube นี่เราเห็นได้เนี่ย
อยู่หน้ากูก็ปวด อยู่หน้ากูก็ปวดหัวกูมือไม่บ้านยังปวดหัวอีกเลย
โอ้เราบ่เห็นดอก YouTube คันคันคันเฟซเห็นอยู่เขาลง YouTube
เห็นแล้วนะอันส่งวนกันให้เจ้ามีแม่เมาส่งมือก่อนที่ว่าอีก
บ่ YouTube เขาบ่ใครเข้าเบิ่งเด้ YouTube หั่นคันแม่นอัน
แต่ว่ายังมีเงินร้อยหนึ่งขอเลย
Facebook แม่นอยู่ข้อยลง YouTube ต้องถ่ายได้สามนาที
บอกว่ากินนะ
หวานหรือสุ่มสิบาย
ส้มส้มส้ม
เอา
ใบ
กับ
ไปยังไง
กระบายไม่สมก็ได้
เกลือ พากันกิน
ไม่เขามากินสุ่มแต่เศร้าแล้วบัดนี้
โอ้ย
มันอยาก
อืม
เอ้ยนางเห็นเขาคนหลายๆเลยว่าเวียสเป็นบ้าน
นางมาเลี้ยงเบียร์กูด้วย
ต้มเนี่ย
โอ้ยมาเรียกเบียร์กูเรียกมาใส่นาง
ฮะ
คุณแม่บอกเจ้าเลี้ยงเบียร์
มาเลี้ยงเรากูด้วย นี่แต่นี่แต่จากคนที่ดอนบางสิ
ผู้ใดบอก
เอาเกือบเพี้ยนเจ้าตัว
เคยบอก อีไอ้ตัวแววยาโรงพยาบาลทุกมือ
อย่าเบ้าหลายสูให้กูกินได้สักก่อน
บ่
ไปจะกินไม่ได้อยู่นี่
เป็นยังอีก
เอา
เธอกินยาโรงพยาบาลหรือเปล่าแม่
กูไข่มาแต่
กินยาไอ้นางเจ้าไข่เจ้ากินเบียร์ก็เศร้าได้ล่ะ
เจ็บท้องก็กินเบียร์ก็เศร้าเด้นาง
โอ้ยเขาถือเลขเมื่อนั้นให้สองขวดยังไม่ได้กล้ากินอยู่
นั่นเด้มึงเศร้าเจ็บท้องหันน่ะ
แต่ข่อยยังกิน
บ่ได้เก็บท้องกูเป็นหวัด
มึงมึงพกไว้ใส่ออกมาให้กู
วัดกระเศร้าดิไอ้นางเศร้าเบิด
กูติดหวัดมาจากประเทศลาวแม่อีนี่กูพันเศร้าอยู่
บ่บ่
เอาไม้กูซิมด้วยเบียร์ลาวกูไม่เคยกิน
ไอ้นาง ไอ้นางเป็นหยังกระเศร้าเบิดแต่กินเบียร์
อุ้ยเบียร์เหล้าก็คือเบียร์บ้านเฮานี่แหละ
เบย
ข่อยกินแล้วเมื่อกี้เบียร์มาให้กินเยอะ
เหมยลาวเอามาเด้อ
บ่บ่บ่แซ่บเท่าบ้านเฮาดอก
บ่แซ่บเลยเนาะอยู่
เรา
แต่ว่าข่อยกินแต่สู้
เหมยลาว
มันมันเป็นยี่ห้อคนละยี่ห้อยี่ห้ออันหนึงหันบ่แซ่บมันจืด
ยางอะไรบ่กินแต่อาซา
สีสีส้มๆเหมือนบ่
กูไปก็พ่อใหญ่ฟิกกูซื้อมาคือกันแต่ว่ากูบ่คือเหล้าไทยเบียร์ไทย
อืม กูไปอันเล่นเฮียนอันนั้นก่อน
ไปขายให้นาง ฮะ
เอาจะแว่ยังใส่อยู่ดิ
เขาสิซื้อหรือบ่ซื้อ
เอาบ่แวะให้มันมา
เออกูว่ามันกูยามันเป็นต้มเนื้อกูจะแม่กินต้มเส้นขากูกลับขึ้นมา
เออโอเค
ไปเล่นเฮียนตะบื้อ
ไม่ไปอยู่ต้มเนื้อปะนี่
ฮะ
มีทั้งสองอย่างนะในต้มเนี่ยก็
ต้มเนี่ยก็มี
โอ้
มี
กว่า
โอ้บ่
อืมนี่ต้มเนี่ยเปีย
เอากูจะไม่กินต้มเส้น
แม่มึงไปตัวกับต้ม
เออ
กูแต่ว่ากูจะไปเฮียนอันอีเอียงก่อน
เนื้อเปียมือจะอยากอีกตัวปะนี่
มีต้มเนี่ยเปียน้ำ
กูจังสิขึ้นมา
อืมแซ่บเหมือนกัน
สิบบาทสามบาท
ยายไปใส่นาง
ห้าบาทครับ
ไปเฮียนไปเอียงตะบื้อพุ่นน่ะ
โอ้ ฮัลโหล.